สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครูขนุนนักกิจกรรมบำบัดประจำศูนย์กระตุ้นพัฒนาการเด็ก Mind Brain and Body นะคะ แล้วก็ครูต้นนะคะ นักกิจกรรมบำบัดผู้เชี่ยวชาญด้าน AyresSensoryIntegration ค่ะ ค่ะ เห็นว่า Case Study ในวันนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างน่าสนใจใช่ไหมคะครูต้น
ครับ เคสที่เราจะมาวิเคราะห์กันวันนี้นะครับเป็นเคสที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคือน้องเนี่ยมาประเมินพัฒนาการห่างกัน ระยะเวลาประมาณ1ปีนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าภายใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ยพัฒนาการทางด้านของอารมณ์ความมั่นใจแล้วก็ทักษะสังคมเนี่ยมีการถดถอยอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ งั้นเรามาดูรายละเอียดของ Case Study นี้กันเลยนะคะ Case Study ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นน้องเจนะคะ อายุ 5 ปี 5 เดือน มาประเมินที่ Mind Brain and Body เนื่องด้วยผู้ปกครองกังวลในเรื่องของการที่น้องมีพฤติกรรมกัดเสื้อกัดเล็บนะคะ ขี้อายไม่มั่นใจ ต้องใช้เวลานานกว่าจะเล่นกับเพื่อน มีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็ทุกอย่างต้องเป็นไปอย่างที่ต้องสมบูรณ์แบบตามที่คาดหวังไว้นะคะ หรือที่เรียกว่า perfectionist นะคะ ค่ะ ส่วนประวัติของน้องเจนะคะ น้องเจเคยมาประเมินที่ Mind Brain and Body ครั้งแรกนะคะ เมื่อตอนอายุ 4 ปี 6 เดือนค่ะ ขณะนั้นน้องอยู่ชั้นอนุบาล 2 นะคะ ตอนนั้นผู้ปกครองกังวลในเรื่องที่น้องใจร้อนคอยไม่ได้ ไม่ค่อยฟังคนอื่นพูด ชอบการแข่งขันต้องเป็นที่ 1 ตลอด แล้วก็เล่นแรงนะคะ ส่วนพฤติกรรมขณะทดสอบขณะนั้นนะคะ ก็พบว่าน้องเจให้ความร่วมมือในการทดสอบดีนะคะ ค่อนข้างจะพูดเก่ง ชอบพูดเปรียบเทียบว่าวิ่งเก่งกว่าใคร มีกลัวแพ้ ถามทันเวลาใช่ไหม แล้วก็พอนั่งเขียนนานๆนะคะ ก็เริ่มมีความยากลำบากในการทรงท่านะคะ ก็จะเปลี่ยนท่านั่งบ่อยๆ หลังจากทดสอบไปได้ประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็จะเริ่มยุกยิกมือแคะแกะโต๊ะ แล้วก็พอให้เล่นอิสระก็จะค่อนข้างตื่นเต้น เล่นแรง ปลายมือเท้าเย็นนะคะ ผู้ปกครองรายงานว่า น้องมีประวัติการคลอดปกตินะคะ มีเรียนพิเศษวิชาการหลังเลิกเรียนทุกวัน เรียนว่ายน้ำเย็นวันจันทร์ แล้วก็เรียนเตะบอลเช้าวันอาทิตย์นะคะ เริ่มเรียนพิเศษเหล่านี้มาประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคะ และน้องเริ่มมีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ตั้งแต่เปิดเทอม 1-2 เดือนที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ ส่วนผลการทดสอบในครั้งแรกนะคะ ก็พบปัญหาพื้นฐานนะคะ ที่ส่งผลต่อสมาธิ ความมั่นใจ การควบคุมอารมณ์ และพฤติกรรมของน้องนะคะ ก็จะพบได้จากแบบประเมิน Sensory Profile นะคะ พบปัญหาในการประมวลผลในด้าน Vestibular Processing Low Endurance and Tone ที่ส่งผลต่อการตอบสนองทางด้านอารมณ์ของน้องนะคะ ส่วนแบบทดสอบพัฒนาการเด็กปฐมวัย Denver 2 นะคะ แปลผลโดยรวมว่าสมวัยค่ะ แต่มีหัวข้อเฝ้าระวัง1หัวข้อในด้านภาษาก็คือรู้คุณศัพท์ 3 คำนะคะ ส่วนแบบทดสอบ Beery VMI นะคะ พบว่าได้ลำดับเปอร์เซ็นไทล์ที่สูงทุกด้านค่ะ ค่ะต่อไปมาดูพฤติกรรมขณะทดสอบครั้งที่ 2 นะคะ ตอนที่น้องอายุ 5 ปี 5 เดือนนะคะ พฤติกรรมในครั้งนี้ก็พบว่าน้องเจความตื่นตัวระดับร่างกายนะคะ ค่อนข้างต่ำนะคะ มีการเงียบพูดถามตอบก็ค่อนข้างจะเบา หลังจากนั่งทดสอบแบบประเมินการรับรู้ทางสายตา DTVP2 ไปประมาณ 20 นาที เริ่มเปลี่ยนเป็นเหม่อลอยนะคะ หยุดทำหันเหความสนใจกับเสียงรอบข้างมากขึ้นนะคะ มีการพยายาม regulate ตัวเองโดยการใช้ลิ้นดุนกระพุ้งแก้มนะคะ หรือแคะแกะดึงหนังเท้านะคะ เมื่อให้เล่นอิสระ ปรากฏว่าน้องไม่สนใจจะสำรวจของเล่นด้วยตนเองนะคะ ผู้ปกครองรายงานว่าสมาธิในการทำงานที่โรงเรียนของน้องค่อนข้างดี แต่พอต้องทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกับเพื่อนที่โรงเรียน จะไม่ค่อยอยากมีส่วนร่วม ปีที่แล้วมีเรียนว่ายน้ำกับเตะบอลนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นกีฬาค่ะ แล้วก็น้องเคยมีพฤติกรรมกัดเล็บนะคะ แต่ว่าหายไปแล้ว เพิ่งกลับมาเป็นอีกครั้งตอนช่วงซัมเมอร์ประมาณ 1 เดือนที่ผ่านมาค่ะ และน้องมักมีพฤติกรรมดุนลิ้นตัวเองเมื่อต้องออกไปข้างนอกบ้านค่ะ ค่ะส่วนแบบประเมินที่ใช้ในการประเมินครั้งที่ 2 นี้นะคะ เราจะใช้ 4 แบบประเมินด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือ sensory profile นะคะ อย่างที่ 2 ก็คือ clinical observation นะคะ ส่วนอย่างที่ 3 ก็คือแบบทดสอบการรับรู้ทางสายตา DTVP2 นะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือแบบทดสอบพัฒนาการเด็กปฐมวัย Denver 2 ค่ะ ส่วนผลการทดสอบนะคะในแบบประเมิน sensory profile นะคะ ก็จะพบปัญหาในด้าน sensory seeking นะคะ item integrating threshold for response นะคะ แล้วก็ emotional social response นะคะ ส่วนแบบประเมินที่ 2 ก็คือ clinical observation นะคะ ก็จะพบปัญหาในด้าน equilibrium reaction cerebellar function finger localization แล้วก็ eye movement ค่ะ ส่วนแบบประเมินที่ 3 นะคะ DTVP2 เนาะ ก็จะพบว่าด้าน composite นะคะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในทุกๆด้านเลยนะคะ แต่เมื่อวิเคราะห์ลงในด้านหัวข้อย่อยนะคะ ก็จะพบว่าด้าน Figure Ground ได้ลำดับเปอร์เซนไทล์ที่ต่ำนะคะ ส่วนแบบประเมินสุดท้ายก็คือแบบประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัย Denver 2 นะคะ ก็พบหัวข้อพัฒนาการล่าช้าในด้านภาษา 1 หัวข้อก็คือนับก้อนไม้ 5 ชิ้นค่ะ ค่ะ แล้วก็มาสู่ช่วงของการวิเคราะห์ case study นะคะสำหรับเคสนี้ครูต้นมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างคะ
ก็จะเห็นได้ว่า 1 ปีผ่านไปนะครับ พัฒนาการทางด้านของอารมณ์ ความมั่นใจทักษะสังคม ความวิตกกังวลเนี่ยมีการถดถอยอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งในครั้งที่ 2 ที่ผู้ปกครองกลับมาทดสอบเนี่ยก็คือผู้ปกครองกังวลในเรื่องของพฤติกรรมกัดเล็บ กัดผ้า ขี้อาย ไม่มั่นใจ แล้วก็ทุกอย่างที่ทำเนี่ยต้องสมบูรณ์แบบนะครับ ตามที่ตัวเองคาดหวังหรือว่า perfectionist นะครับ ซึ่ง จากการประเมินด้วยแบบทดสอบทางด้านของ AyresSensoryIntegration แล้วก็การสังเกตทางคลินิกร่วมกับประวัติพัฒนาการที่เคยมาทดสอบนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยวิเคราะห์ได้ว่าการที่น้องเจเนี่ยมี ภาวะวิตกกังวล กัดเล็บ กัดเสื้อผ้านะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นผลมาจากการพัฒนาการของระบบบูรณาการประสาทความรู้สึกที่ทำงานขาดประสิทธิภาพนะครับ ที่กระทบต่อในเรื่องของความมั่นใจ และก็ความมั่นคงปลอดภัยทางด้านอารมณ์ หรือว่า emotional security ของน้องนะครับ ซึ่งทำให้น้องเนี่ยมีภาวะวิตกกังวลสูงเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์ใหม่ๆนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดภาวะ high emotion นะครับ แล้วก็พอสมองมีภาวะ high emotion เนี่ยก็จะกระตุ้นให้เกิดกลไกการทำงานของ sensory seeking นะครับ เพื่อไปช่วยยับยั้งการทำงานที่สูงมากเกินไปของสมองส่วนอารมณ์นะครับ แล้วก็เมื่อเด็กต้องพบเจอกับสถานการณ์ลักษณะแบบนี้บ่อยๆนะครับ ก็ เด็กก็จะพัฒนากลไกการป้องกันตัวเองขึ้นมาหรือว่า defensive mechanism นะครับ โดยที่ การทำให้ทุกๆอย่างเนี่ย ต้องอยู่ในการควบคุมของตนเองนะครับห้ามมีความเสี่ยง ห้ามมีความเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือว่าเราจะเห็นได้ว่ามันเป็นพฤติกรรม perfectionist นั่นเองนะครับ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้นะครับก็สะท้อนถึงพัฒนาการของการทำงานของสมองส่วนบริหารจัดการ หรือว่า executive function นั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึงส่วนที่ผู้ปกครองเป็นกังวลในข้อที่2นะครับ ก็คือในเรื่องของน้องเจเนี่ยขี้อายไม่มั่นใจนะครับ ต้องใช้เวลานานกว่าจะเล่นกับเพื่อนนะครับ แล้วก็มีโลกส่วนตัวสูงนะครับ ซึ่ง แตกต่างจากครั้งแรกที่มาประเมินนะครับ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยน้องเจเนี่ยเป็นเด็กที่ตื่นตัวสูงชอบแข่งขันอยากเป็นที่หนึ่งนะครับแต่มาพอมาครั้งนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าพัฒนาการทางด้านของอารมณ์ความมั่นใจทักษะสังคมเนี่ยถดถอยอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งเมื่อวิเคราะห์ตามกรอบอ้างอิง AyresSensoryIntegration ด้วยแบบประเมินต่างๆของเราเนี่ยก็จะ วิเคราะห์ได้ว่าก็คือพัฒนาการทางด้านของอารมณ์ความมั่นใจเนี่ยมัน ไม่ได้รับข้อมูลของการประสบความสำเร็จหรือว่า successful experience นะครับ เพราะว่าการทำงานของระบบประสาท sensory system แล้วก็ executive function เนี่ยมันไม่เอื้อต่อการได้มาซึ่ง successful นะครับ แล้วก็ส่งผลต่อในเรื่องของทักษะสังคมหรือว่า social participation นะครับ แล้วก็ self esteem ของเด็กนะครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงช่วง Q&A นะคะ ก็คำถามก็คืออะไรที่ทำให้เด็กคนนึงนะคะ เปลี่ยนไปจากเด็กที่แบบมั่นใจชอบแข่งขันช่างพูดช่างคุย ให้กลายเป็นแบบเด็กขี้อาย ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่กล้าเล่นกับเพื่อนคะครูต้น
ก็ ภายใน 1 ปีของการใช้ sensory motor ในการพัฒนาความมั่นใจ ของเด็กในช่วง 6 ปีแรกนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าน้องเจเนี่ยพ่ายแพ้นะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะใช้ nervous system ของตนเองเนี่ยเก็บเกี่ยว successful experience หรือว่าประสบการณ์ความสำเร็จได้นะครับ ซึ่งก็เลยทำให้น้องมีพัฒนาการถดถอยทางด้านของอารมณ์พฤติกรรมนะครับ ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยเป็นกังวล ในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ แล้วก็คำถามข้อที่2นะคะ ถ้าคือแบบน้องเรียนพิเศษเยอะมากตั้งแต่อายุยังน้อยแบบนี้ค่ะ คือมันจะส่งผลต่อพฤติกรรมของน้องด้วยหรือเปล่าคะ
ก็สอดคล้องกันนะครับ เพราะว่าในช่วง 6 ปีแรกของเด็กนะครับ เป็นวัยที่เด็ก เรียนรู้หรือว่า สร้างพัฒนาการต่างๆ จากระบบประสาทความรู้สึกหรือว่า sensory motor หรือว่า sensory integration นะครับ ซึ่งถ้าหากเด็ก มีภาวะความเครียดจากการเรียนทางด้านวิชาการมากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ระบบประสาทความรู้สึก sensory เนี่ยไม่ได้รับการพัฒนานะครับ แล้วก็ การทำงานของ executive function เนี่ยในระยะยาวก็จะได้รับผลกระทบด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าในระยะเวลาเพียงแค่1ปีนะคะ จะทำให้เด็กคนหนึ่งนะคะ มีพัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณครูต้นนะคะ ที่ช่วยวิเคราะห์ Case Study ในครั้งนี้นะคะ แล้วเราก็มาพบกับสาระดีๆจาก MBB ได้ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ